Tasa, multasat, arahatu, sama samputasa na mo tasa pakawato arahato sama samputasa na mo tasa pakawato arahato sama samputasa putang sara saranang kacami putang saranang kacami hamang saranang kacami hamang saranang kacami สังารนังขจามิสังขังสารนังขจามิทุติยมปิพุทธังสารนังขจามิทุติยมปิพุทธังสารนังขจามิทุติยมปิธรรมังสารนังขจามิทุติยมปิธรรมังสารนังขจามิทุติยมปิสังขังสารนังขจามิ

ตัดติยมิสังขังสารนังคัจฉามิปานติปตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิปานติปตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอธินาานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอธินาธานา สิกขาปัทังสมาธิยามิกามิสุเิชาจาราเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิกามิสุเมชาจาราเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีส <laughs> ิกขาปัทังสมาธิยามิมุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุรามระยะมัฌฉปมาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุรามระยะมัชฌะปมาทตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิิมาณิปัจจสิกขาปะทานิ Siak <Sýlena> sukettingnya ti satu siak <Sýlena> pukat tempat sini putingnya tis silang sodha Rammajaloka te peti saham petaan cean thiwakrang aya jadha Santi teata ca ka setuk kamang a kang peang นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพปพีสังขาราอนิจจาสัพีสังขาราทุกขาสัพเพธรรมะอนัตตา ทำมิกตาอัตรมาจะได้แสดอย่างพระธรรมเทศนาในไตรลักษณะตถกาเรื่องในพิธีชาวปรักิจศพพระอุปอาทิปัญโยณชาวปนสสถานชั่วคราววัดวันหลักชันเพน ตำบลขอยินเือเอำเภอบ้านปลวดจงังหวัดบุรีรัมย์ของเราในช่วงเวลานี้ยญาโยมสาธุชนทุกหลายวันนี้รับว่าเราได้สูญเสียบุคลากรอ,อันสำคัญของวัดคือท่านพระอาจารย์อุยังอยู่ภายใต้การปกครอง